นี่ผมแค่อธิบายบัญชีประเภทนะครับ เอ่อเราก็จำเป็นต้องทราบตรงนี้ก่อนครับ คราวนี้เรามาดูที่หน้าแปดผมจะเริ่มอธิบายแล้วว่าเวลามีกำไรและแบ่งกำไรให้กับผู้ถือหุ้นนั้นเนี่ยจะแบ่งอย่างไร ข้อนี้เราจำได้ไหมครับว่าห้างมีกำไรหรือขาดทุนฮะ มีกำไรเท่าไหร่ เก้าแสน เมื่อมีกำไร เก้าแสน ก็ต้องแบ่งให้กับนายกและนายขอนะครับนายกและนายขอได้ส่วนแบ่งมาก็จะต้องมีรวมกันแล้วก็คือ เก้าแสน ด้วย ผมจะอธิบายแบ่งกำไรตามวิธีอัตราคงที่ก่อนนะครับ เราก็ไปดูกันว่า เขามีสัญญาว่าอย่างไร เขาบอกว่าห้างกำหนดแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากัน ก็คือว่ามี เก้าแสน เนี่ยจะต้องแบ่งให้กับนายกครึ่งหนึ่งนายขอครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็เอา เก้าแสน คูณหนึ่งหารสองนะคนละครึ่ง ก็ได้ สี่แสนห้า ได้ สี่แสนห้า นายกรับ สี่แสนห้า นายขอรับ สี่แสนห้า ทุนของนายกและนายขอเป็นไงฮะ
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้นก็จะต้องลงทางด้านเครดิต ผมจึงเครดิตด้วยบัญชีกระแสทุนนายกนายขอ แล้วก็เดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน ทำไมเดบิตกำไรขาดทุน
ก็
ก็เพราะ
เอากำไรมาแบ่ง ให้สองคนแล้วทำให้แต่ละคนได้
เอ่อ ก็เอากำไรที่กิจการมีอยู่ใช่ไหมฮะ ไปแบ่งให้กับสองคนก็ทำให้กำไรขาดทุนนั้นลดลง กำไรขาดทุนเป็นบัญชีหมวดสาม เมื่อลดลงก็จะต้องอยู่ทางด้านเดบิต จึงเดบิตกำไรขาดทุน อย่าลืมนะครับว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วจ่ายกับผู้ถือหุ้นนั้น เราจะไม่ลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่าย แต่เราจะลงเป็นการลดยอดบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ หลังจากที่นายกและนายขอเนี่ยได้รับส่วนแบ่งมาคนละ สี่แสนห้าหมื่น ส่วนได้เสียของเขาหรือว่าบัญชีทุนสุทธิของเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไป ดูเช่นนายกนะครับ ทุนเดิมเขาอยู่แสนแปด แสนแปดเกิดจากบัญชีทุนตอนสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เขามียอดยกไปอยู่แสนแปดใช่ไหมก็คือทุนตอนปลายปี เอ็กซ์ หนึ่ง ตอนนี้ที่เขามีทุนปลายปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ แต่เราคำนวณมาแล้วว่าเขาจะได้ สี่แสนห้าหมื่น ดังนั้นจากเดิมที่เขามีทุนแสนแปดเขาก็ได้ ส่วนแบ่งเข้ามา ส่วนแบ่ง สี่แสนห้าหมื่น ก็ย่อมทำให้ส่วนได้เสียเขาเพิ่มขึ้นจากแสนแปดกลายเป็น หกแสนสามหมื่น ก็คือเพิ่มขึ้นจากส่วนแบ่งกำไรนั่นเอง ในขอก็เช่นกันนะครับ มีทุนอยู่ สองแสนสองหมื่น ก็เพิ่มมาอีก สี่แสนห้าหมื่น นี่คือการแบ่งกำไรตามอัตราส่วนคงที่ เป็นการแบ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการแบ่งตามอัตราส่วนทุน มันมีสองแบบคงที่กับทุนนะครับ คงที่จบแล้ว อัตราส่วนทุนนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า ทุนเนี่ยมีหลายระดับ อาจจะเป็นทุนตอนลงทุนกันเริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มต้นกิจการเลยเมื่อสิบปีก่อนเลยใครลงทุนเยอะก็ให้ส่วนแบ่งเยอะก็ได้หรือ อาจจะเป็นทุนตอนต้นงวดปีนี้เช่นเริ่มลงทุนกันมาตั้งแต่ปี เอ็กซ์ ศูนย์ พอมาถึงปี เอ็กซ์ หก นั้นเนี่ยก็ดูตอนทุนตอนต้นปี เอ็กซ์ หก ว่าเขามีเท่าไหร่ก็แบ่งให้ตามอัตราส่วนทุนต้นปี หรือแบ่งให้ตามอัตราส่วนทุนปลายปีก็ได้ หรือสุดท้ายก็คือแบ่งตามอัตราส่วนทุนถัวเฉลี่ย ดังนั้นการแบ่งกำไรให้กับ ผู้ถือหุ้นนะครับตามอัตราส่วนทุนนั้นมีอยู่ด้วยกันสี่แบบ เราคิดว่าแบบไหนที่เป็นแบบที่น่าจะเหมาะสมที่สุดครับสี่แบบ ทุนเริ่มต้น ไหม ทุนเริ่มต้นทุนยกมาโอ้ยพี่ ผมกะจะไม่สอนแล้วเนี่ยวันนี้
ทำไมคะ
รอพี่อยู่
ถ้าไม่เจอไม่มา
เออนั่งนี่นะ
เขาว่าว่าไปวาเลนไทน์มา
โอ้ย
เอาทำไมเข้าช้า ลืมเวลา โอ้ยตายแก่จนลืมเวลา
กินข้าวเสร็จแล้วก็
ไม่เรางงอยู่นะว่าทำไมอาจารย์ไม่ขึ้นมา
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงานของอาจารย์นี่แหละ อาจารย์ให้ทำขีดสิบสองขีดสิบสองขีดสองไปทำ
ก็
สองขีดสิบสอง สิบสองขีดสองทำสองขีดสิบสอง มันสับกันก็เลยไปทำใหม่ทำเสร็จกระดาษแล้วไปทำระบบอีก
ตกลงทำได้อยู่ใช่ไหม
ทำได้ป่ะครับ เห็นเพื่อนในห้องบอกว่าก็รอพึ่งอยู่คนเดียวเลย
เออรอรอจะรอดู
แต่ทำเสร็จอยู่นะพระอาจารย์แต่ว่ามันจะเป็นยังไง
เจอสมัยอยู่นี่
ทำเสร็จด้วย
ทำเสร็จด้วยใช่ไหม
พี่แกก็ทำคล้ายๆที่อาจารย์สอนเนี่ย
มันมันเหมือนนิดหน่อย
มันอยู่ไหนอ่ะ ทำเสร็จแล้วแม่แปลว่า
คือไปทำกันบ้านอยู่ใช่ไหมครับ
ทำการบ้าน
ทำออกไปทำลอกของตัวเองใส่กระดาษลอกไปความเสร็จแล้ว
ยังรอ
แม่มันอยู่ไหนอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อาจารย์ยังไม่ยังไม่พูดถึง อาจารย์กำลังอาจารย์กำลังจะสอนเนี่ย อัตราส่วน
อันตราส่วนงั้นเดี๋ยวจะออกข้อสอบนะครับ
เออเอา เอาไว้ก่อนดีกว่าเจอสมัยตั้งสติ แล้วก็เข้า
วันนั้นโทรมาหาผมใช่ไหมผมกำลังอัดวิดีโอพอดี
ใช่ค่ะ
เขาบอกให้โทรมาโทรมาเลย
บางทีสงสัยแล้วมันมันมันหาไม่ได้อาจารย์สงสัย
ก็ดีนะครับเนี่ยพอผมได้ยินคำถามที่เขาถามผมนะ ผมรู้เลยอะว่าเขาต้องไปนั่งแกะมาถึงมาถามผมได้ว่าอาจารย์ค่าเผื่อมันหมื่นหกร้อย ทำไมอาจารย์ลงหกร้อยเองอันนี้รู้เลยว่าต้องไปนั่งแกะมาทำไมมันไม่เหมือนกับทฤษฎีแปลว่าคำถามที่ถามแบบว่าพอมีทฤษฎีไงคำนวณมาแล้วว่ามันควรจะต้องลงหมื่นหกร้อยอะแต่ทำไมลงหกร้อย อันนี้รู้คำถามที่แบบว่าอ่านมาแล้วครับอ่ะแบ่งแบ่งตามไหนดีฮะแบ่งกำไรให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ย น่าจะตัดแบ่งตามอัตราถัวเฉลี่ยใช่ไหมครับดูน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่ว่ เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าแต่ละวิธีนั้นมันมีความคิดยังไงบ้างในการแบ่ง กรณีแรกนะครับแบ่งตามอัตราส่วนทุนเริ่มต้น เราก็ต้องกลับไปที่ต้นแรกเลยของห้างเขาเปิดเนี่ยในหุ้นส่วนนั้นเนี่ยเขาเอามาลงทุนคนละเท่าไหร่ เราก็ย้อนกลับไปนะครับในกและในขอนั้นในปี เอ็กซ์ ศูนย์ เขาเคยลงทุนกัน สองแสน และ สามแสน ดังนั้นแบ่งตามอัตราส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือการนำ เก้าแสน เนี่ยมาเฉลี่ยให้ตามอัตราส่วนทุนเริ่มต้น สองแสน กับ สามแสน เนี่ยรวมกันเป็น ห้าแสน ตัวนี้ก็เป็นตัวฐาน นายกก็จะต้องเอา สองแสน หาร ห้าแสน แล้วก็เฉลี่ย เก้าแสน ออกมาให้นายกได้รับส่วนแบ่ง นายขอก็ใช้ สามแสน หาร ห้าแสน นะครับ สรุปแล้วนายกได้ส่วนแบ่งเท่ากับ สามแสนหก นะครับ นายขอได้ ห้าแสนสี่ รวมกันก็คือ เก้าแสน เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกำไรที่เกิดขึ้นในปี เอ็กซ์ หนึ่ง และก็เพิ่มบัญชีกระแสทุนให้กับนายกนายขอ เมื่อนายกนายขอได้บัญชีกระแสทุนเพิ่มขึ้นจากส่วนแบ่งกำไรแล้ว ก็จะมีทุนเพิ่มขึ้น ตามหน้า เก้า นะครับ ที่ผมทำมาให้ดู ตรงนี้ก็คือการมีส่วนได้เสียที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากได้รับส่วนแบ่งกำไร ต่อไปนะครับ ถ้าห้างแบ่งกำไรตามอัตราส่วนทุน ซึ่งเป็นทุนต้นงวด ต้นงวดเราต้องกลับไปดูที่ปีที่เรากำลังทำกันอยู่ เรากำลังทำปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นมีกำไร เก้าแสน นะครับ และทุนต้นงวดของนายกมีเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูตอนยอดยกมา คือยอดต้นงวดนะครับ นายกมีแสนสอง นายขอมีแสนห้า นี่คือทุนต้นงวด เราก็เฉลี่ย เก้าแสน น่ะ ตามอัตราส่วนทุนต้นงวด ก็แสนสองบวกแสนห้าคูณสองแสนเจ็ด ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวฐาน นายกนายขอก็จะได้กระแสทุน สี่แสน และ ห้าแสน กระแสทุนนั้นก็จะไปบวกกับทุนเดิมที่คงเหลืออยู่ปลายปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะทำให้บัญชีส่วนได้เสียของเขาเพิ่มขึ้น ต่อไปแบ่งตามอัตราส่วนทุนปลายงวด เราต้องกลับไปที่บัญชีประเภทของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ตอนปลายงวดนะครับ ก็คือยอดยกไป กมีแสนแปด ขอมีสองแสนสอง เจอฮะแสนแปดสองแสนสอง เอามาจากไหนฮะแสนแปดกับสองแสนสอง เอามาจาก
เอาภาษา
แสน
บัญชีแยกประเภท เนี่ย
แล้วสุ่มถามดีกว่า เห็นไหลตามมากเลยถามเลยแสนแปดกับสองแสนสองมายังไงฮะ
อาจารย์ถ้าพูดอันนี้พอได้เพราะอ่านมาแล้ว
อ๋ออ่านมาแล้วอ้าโห
แล้วตอบอะไรแบบเนี้ย
เป็นนักศึกษาตัวอย่างเลยนะเนี่ยผมชอบนักศึกษาอย่างนี้มากเลยไม่เก่งไม่เป็นไรอะว่ามีความพร้อมที่จะมาเรียนอย่างเงี้ย
ถ้ามีความพร้อมถ้าไปดูมามันก็จะได้ตามทันแต่ถ้าถ้าไม่ดูมาก่อนมันก็จะ
ไม่ทันนะ
ไม่ทันอันนี้ก็ไม่แก่แล้วทีเนี้ยอ่านมาไม่ไว
อ๋อก็แกะแล้ว
แต่อันนี้ดูแล้วดูดูเปิดดูก็โอเค
ผ่านๆหน่อยพอรู้ที่มา
พูดแล้วว่า ถามได้ว่า หายเลย
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องกลับไปพัฒนาตัวเองครั้งหนึ่งก็คือให้ศึกษากลับไปอ่านมาต่อแต่น้อยมากให้กลับไปอ่านมันแค่ให้ทำการบ้านมาลอกกันก่อนของหนึ่งห้าแต่ก็สำหรับบางคน
ไม่มีเวลานะคะเขาไม่มีเวลาที่มาก